ลุยกันครับลุยกันครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมครับผม มาส่องปลาครับ ผ่านเมียว่าปลาน็อคครับปลาน็อคน้ำลองเบิ่งครับผม ติดตามชมเบิ่งเด้อครับ มันบ่มัน
โอ้มื้อนี้บ่ขึ้นปานใดครับพี่น้องเห็นแต่ปลากดครับปลากดกะพอมีอยู่ครับแต่บ่หลายปานใดครับผม อ่ะถ้ารุ่นเบิ่งครับพี่น้องลองยิงบ่ปลากดเบิ่งว่าสิบ่ครับผม
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าครับ เอา
ปรากฏ
จานหลอดมาเป็นมือกล้องให้แน่เร็วๆ ยิงโซ่พี่น้องมาเบิ่งเลย
แม่พานมิตร ไปเป็นมือกลองกับเพิ่นเนี่ย
โอ้ยเป็นเรื่องเองลอยเข้ามาเบิ่งกินถึงมือกล้อง
โอ้ลอยเขาอันนั้นเบิดแล้ว ไม่ได้สิได้ยิง
โอ้โห
ลอยเขาคือเบิดพอแห้งแล้ว
กดตัวสีแดงเดี๋ยวขางสอดสามเลยยิ่งบาดเดียวสามเลย
ลอยมาผีก่อนจังสิยิง
ดูได้ไงวะ
ทำกัน
นี่ตัวหนอก
ยิงไหม ยิง
เอานี่ไงนี่ มันเหี่ยงกันจะไป โอ้ย แบบนี้นะครับ
โอ้ยกระบอกชุด
โอ้ ยังว่าบาทนี่จันหลอดยังวะ
ยิงปลามือเดียวครับท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ยยิงปลามือเดียวก็ยิงเป็นบาทนี่
ข้าจูรูเลยตาย มาแล้วครับท่านผู้ชมปลาคอใหญ่ครับ ท่านเบเป็นยิ่งครับ เดี๋ยวลงเอาครับ มาโลครัวเด้อครับ คอใหญ่ ขาวเพิ่นเรียนอยู่ โอ้โหตกไงนึง เห็นแต่หาง
ลูกน้องยังเสาเท้าเลย ทุกของอีหยังวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อที่ตัวปลาคอโผดหลี โอ้ย ครับ โอ้โห ถือเสียดเสียดเด้ มา เกือบรุดครับท่านผู้ชมปลาคอใหญ่ ผ่านเบมันคักลีครับ โลกลัวหมดแล้วครับท่านผู้ชม
สุดยอดแล้วครับผม อุ
โอ้ฝีมือฝีมือ
ย เอา
ฝีมือสุดยอดเลย
จับต่อไปเด้อพี่น้องเด้อมันบ่มันก็ดี เอาไปไว้ใส่ระบาย
โลกลัวผมแล้วครับ ครับ ยอดเลยครับ ผมยังไม่เห็นจากตัวเลยครับ ไปยิงปลาน็อคน้ำก็บ่ได้ครับท่านผู้ชมเอ้ยยิงก็บ่ถือปลากดก็ได้ เลยมาจอบปลาคอก็ผ่านเบครับ พอได้ต้มครับปลาคอตัวหนึ่งประมาณโลกว่าหมดแล้วครับ วันนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเลยเด้อครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเอามาต้มกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ